สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเป็นคู่นะครับ ก็คือ เราจะมารีวิวเครื่องเจ้าเครื่องรีดตัวใหญ่ตัวนี้ 40x50 เซนตัวนี้ครับ เครื่อง 9 in 1 หรือ 9 in 1 นั่นเองนะครับ เครื่องตัวนี้ประกอบไปด้วย อะไรบ้างครับพี่แท็
ก็จะมีเป็นตัวเพจตัวทำเสื้อค่ะ ตัวนี้จะหน้ากว้าง
40x50 เซนเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นฐานตัวแก้ว แก้วจะมีแก้วทรงกระบอกจะมีอยู่2ไซส์
แก้วจะมี2ชนิดนะครับ ก็คือเป็นทรงกระบอกแล้วก็ทรงกรวย
ค่ะ
ที่แถมมาให้ในเซ็ตก็คือจะมี อย่างละ2ชิ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ ก็แก้วกระบอก2กลวยก็2มีเล็กใหญ่ค่ะ แล้วก็มีหัวทำจาน2มีเล็กใหญ่ แล้วก็หัวทำหมวก แล้วก็หัวทำแขนเสื้อค่ะ
ใช่ครับ เหมือนกับหมวกนั่นเอง แต่ว่ามันจะโค้งกว่าครับ
โค้งน้อยกว่า
โค้งน้อยกว่านิดนึง เครื่องตัวนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่สายสัญญาณเนาะสายสัญญาณตัวนี้นะครับสังเกตดูว่าเครื่องเนี่ย
ข้อดี
ตัวต่อสัญญาณต่อพ่วงเนี่ยครับมันจะมีลักษณะพิเศษมาดูที่สายสัญญาณครับ สายสัญญาณเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้ตรงเขี้ยวนิดนึงครับแล้วก็หมุน ค่อนข้างง่าย แล้วก็แน่นหนา กว่ารุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นอลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียมซึ่ง บางทีถ้าเกิดว่าสายไฟที่บ้านของลูกค้าเนี่ยไม่ได้ต่อสายกาวไว้อาจจะแอบดูดนิดนึงนะครับตรงนี้ ตัวนี้ ขนาดเห็นขนาดใหญ่แบบนี้เนาะแต่ว่า กินไฟเท่ากับเครื่องรีดร้อน A4
ใช่ก็
ไซส์ปัจจุบันของเราสีขาว
1,800 วัตต์ หรือว่าก็220 โวลต์
1,800 แล้วก็จุดเด่นสำคัญอยู่ที่กล่อง control จะมีลักษณะ ตัวกล่อง control ตัวนี้คือจะเป็นตัวควบคุมความร้อน ของตัวเพจความร้อนอื่นๆทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องของเรานั่นเอง ตอนนี้รุ่นใหม่ด้านหลังจะเป็นพัดลมระบายความร้อนทำให้เวลาเราทำงานต่อเนื่องเนี่ย แผงวงจรเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะ short circuit ได้เลย
สามารถทำงานต่อเนื่องได้นานกว่าเครื่องรุ่นเก่า
ใช่ต่อเนื่องเกิน 8 ชั่วโมงแน่นอน มาที่ body ของเขาเครื่องของเขาเนี่ยครับจะเป็นแกนเหล็กทั้งอันเลยครับมั่นคงเวลากดลงไปเนี่ยซึ่งตัวเนี้ย มันจะรองรับแรงกดได้โดยที่มีตัวสปริง 1 2 3 4 อันใช่ไหมครับ แถมมันจะมีแกนยาวๆออกมาครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่นี่ครับ kick switch นะครับเวลากดปุ๊บเนี่ย เวลาเราตอนนี้ถ้าอยู่ใน standby สวิตช์เขาเนี่ยจะกดอยู่ใช่ไหมครับกดอย่างนี้ พอเราเริ่มทำงานปุ๊บเรา หย่อนลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนั่นคือเครื่องจะเริ่มทำงานแล้วสินค้าทั้งหมดนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะพี่เนี่ย
49,900 ค่ะ
แต่มีแต่นะแต่ว่าถ้าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 เมษายนนะครับราคาจะอยู่ที่
45,900 ค่ะ
45,900 นะครับ
ถึง
แถมอะไรบ้างครับพี่
ก็จะมีปรินเตอร์ A3 นะคะ
มิเตอร์ A3 นะครับแล้วก็กระดาษ
แล้วก็มีกระดาษมีน้ำหมึกเซตหนึ่งค่ะน้ำหมึกก็คือ100
น้ำหมึก
cc 44นะคะครบเซตเลยค่ะก็คือ 49,000 เนี่ย จะได้หัวทั้งหมดนี้เลยนะมี
ครับ
9หัวเลย
9หัวเลยเนาะ 9 ชิ้นแล้วก็วัสดุให้ลองทำอีก
ใช่ค่ะใช่ ก็จะเป็นพวกเสื้อพวกหมวกพวกแก้วอะไรเงี้ยที่เขาแถมไปให้ค่ะไปลองทำค่ะ
ใช่ ครับ มีทั้งหมดครบเซตเลยพร้อมทำธุรกิจได้เลยครับสนใจติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับว่า
ใช่
จะให้เราไปส่งที่ไหนหรือว่าซื้อสินค้าจากเรายังไงหรือว่าสอบถามรายละเอียดก็คือด้านล่างนี้เลย